สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็ช่วงนี้นี่ติดซีรีส์หนักมากออกจากกำแพงเมืองจีนยังไม่ได้นะคะเพื่อนส่งซีรีส์เกาหลีมาให้อีกละแต่ซีรีส์เกาหลีที่เพื่อนส่งมายังไม่ได้ดูเอาดองไว้นะคะเพราะว่าเราทำงานกลับมาถึงบ้านก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มละนะคะเราก็ยังต้องดูซีรีส์จนถึงตี 1ตี 2ตี 3โน่นนะบางทีแต่ก็ยังตื่นไปทำงานไหวอยู่นะคะทีนี้เพื่อนก็บอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้เขาไปถ่ายทำที่เมืองไทยด้วยเนี่ยเราก็ไปกรุงเทพกันมา2 ครั้งแล้วแต่ทำไมยังไม่เคยไปสถานที่ตามในซีรีส์นี้เลยเนาะเธอว่างวันไหน เดี๋ยวจะจ้างเป็นไกด์ให้พาไปเที่ยวเมืองไทยตามรอยซีรีส์นะคะเราก็บอกเอ๊ะมันขนาดนั้นเลยเหรอก็โอเคเมื่อวานว่างพอดีก็มาดูนะคะก็ ก็จริงเนาะ ในซีรีส์เนี่ยนะคะมีหลายสถานที่มากที่ตัวนี้เองยังไม่เคยไปถึงนะคะแล้วก็นี่ก็ไปหาดูเนาะไป search ดูแล้วนี่ก็ไปเจอคอมเมนต์ของชาวเน็ตเมียนมากันนะคะเขาก็คอมเมนต์มาหลากหลายรูปแบบมากเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างซีรีส์ที่เขาไปเที่ยวในเมืองไทยว่ามีสถานที่ที่ไหนกันบ้างและไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตพม่ากันบ้างว่าเขาคอมเมนต์เกี่ยวกับการที่ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่เมืองไทยยังไงกันนะคะไปกันค่ะ เขาไปกินก๋วยจั๊บกันนะคะซึ่งนี้ยังไม่เคยทานเลยเนาะเขาบอกมาถึงเมืองไทยจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวเหนียวนี้ให้ได้นะก๋วยเตี๋ยวเส้นเหนียวนี้ให้ได้นี่ยังไม่เคยกินเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะกินจะลองดูด้วยเนาะเดี๋ยวไปรอบนี้จะต้องไปทานดูแล้วนะคะก๋วยจั๊บเนาะแล้วก็วัดอรุณสวยงามนะคะ สดใสมากเลยเนาะดาราเขาแบบถ่ายทำสวยงามมากนะคะแล้วก็ยามค่ำคืนความสวยงามของกรุงเทพนั่งล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไอคอนสยามเนาะไอคอนสยามนะคะนี่ไปเล่นน้ำพุที่ไอคอนสยามด้วยนะคะน่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้คือโรงแรมนี่คงไม่ได้ไปพักเนาะน่าจะแพงน่าดูนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนั่งเรือ นี่อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลยเนาะอาหารไทยแล้วก็เอามาจัดแต่งให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย ดูวิวเมืองกรุงเทพยามค่ำคืนนะฮะชั้นที่61โรงแรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนเจอผ่านๆ อันนี้ก็น่าจะแพงอันนี้ก็ยังไม่เคยไป นั่งตุ๊กตุ๊กอันนี้คือ signature ของเมืองไทยเลยนะคะถ้ามาถึงเมืองไทยจะต้องนั่งตุ๊กตุ๊กเนาะแล้วก็มีอะไรมิสที่เขาไปแข่งแล้วแบบชุดตุ๊กตุ๊กอย่างเงี้ยตอนนี้พม่าก็ไปเอาสามล้อจาก เหมือนนำเข้าสามล้อจากอันเนี้ยค่ะ อินเดียค่ะเข้ามาใช้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งโซนมันตะเลหรือพุกามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันก็ไม่ใช่เป็น signature ของพม่าเนาะเพราะว่าถ้าสามล้อตุกๆเนี่ยทุกคนจะแบบนึกถึงเมืองไทยเลยอะนะคะอันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นของกินข้าวเหนียวมะม่วงต้มยำกุ้งหรืออะไรต่างๆนานานะคะทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตชาวเมียนมากันบ้างว่ามีอะไรยังไงนะคะค่ะเรามาดูคอมเมนต์แรกกันนะคะว่าเขาเมนต์กันยังไงนะคะคอมเมนต์แรกเลยก็คือเขาเขียนว่า ดูฉากนี้แล้วรู้สึกเจ็บใจนะคะดูความเจริญรุ่งเรืองของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็รู้สึกเสียใจ ที่เขารู้สึกเสียใจก็แบบ ประเทศเราแบบไม่เจริญนะเนาะ โอเคนะคะเป็นนะบางทีแบบเราก็เป็นคนธรรมดาเนาะที่แบบยังมีรักโลภโกรธหลงอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เอ๊ะ มันน่าจะไปไกลกว่านี้มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แบบทรัพยากรอะไรมันก็มีแต่ทำไมแบบอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างนะนี่ก็เคยมีนะคะอ่ะคอมเมนต์อันที่สองค่ะเขาบอกว่าเมื่อวานดูฉากนี้แล้วเขาถ่ายทำความสวยงามของประเทศไทยไปเนี่ยโอ้น่าเอาเยี่ยงอย่างมากนะคะ น่ายกย่องมากเนาะอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะอันนี้นี่มองว่ามันตลกนะเพราะเขาเขียนไว้ว่าเดี๋ยวซีรีส์ภาคนี้ภาค2อ่ะเขาจะมาถ่ายทำที่ประเทศพม่าเราแน่นอนไม่เชื่อก็คอยดูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพื่อนๆของเขาก็มาตอบใต้คอมเมนต์เขาว่าไม่อยากให้มาถ่ายทำประเทศเราเลยเพราะว่าโจรมันเยอะกลัวเขาเจอโจรแล้วแบบกลัวเขาเข็ดขยาดไปอย่างเงี้ยค่ะอีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เขาว่า ถ้าจะถ่ายทำความสวยงามของกลางคืนเหมือนในซีรีส์อะนะคะมาถ่ายที่เมืองพม่าไม่ได้เพราะว่าไฟดับ <laughs> อันนี้มันดับจริงนะคะเพราะอะไรก็คือ ตอนนี้เขาจะปล่อยไฟให้มาเป็นช่วงๆอย่างเช่นสมมตินะคะวันนี้9โมงเช้าถึงบ่ายโมงไฟดับ บ่ายโมงถึง5โมงเย็นไฟก็จะมา แล้วก็5โมงเย็นถึง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มไฟก็จะดับและหลัง3ทุ่ม ถึง8โมงเช้าก็จะมาอีกรอบนึงอันนี้คือวิธีการให้ไฟของเขาอ่ะส่วนสมมติถ้าวันนี้ตอนเช้า9โมงถึงบ่ายโมงไม่ดับนะคะไฟมาก็บ่ายโมงถึงบ่าย5ก็จะดับแล้วหลัง5โมงเย็นก็จะมาถึงเช้าเลยฉะนั้นนะคะที่ย่างกุ้งปัจจุบัน ไฟ ไม่ได้มา 24 ชั่วโมงเหมือนก่อนหน้าโควิดนะคะแล้วก็ถ้าท่านไหนเคยมาพม่าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยแต่ละหน้าห้องแต่ละหน้าร้านแต่ละหน้าหมู่บ้านก็จะมีเครื่องปั่นไฟใช่ไหมคะค่ะตอนนี้ก็ต้องเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ต้องมาใช้เครื่องปั่นไฟแล้วนะคะอ่ะโอเคอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าใช่แล้วนะคะในฉากเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเองแต่เขาสามารถถ่ายทำเอกลักษณ์ของไทยเนาะที่เด่นๆดังๆที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเนี่ยให้เข้าไปทั้งหมดได้นะคะถือว่าเก่งมากแล้วก็รู้สึกเสียใจให้กับประเทศชาติเรามากที่เขาเสียใจก็เพราะแบบ มันต่างกันหลายขุมมากนั่นเองนะคะโอเคค่ะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาบอกว่าดูแล้วเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็ซีรีส์ตลกมากนะคะจริงๆแล้วอ่ะไทยกับพม่าก็ห่างกันแค่ประมาณ30นาทีเองนะคะเขาบอก นางเอกพระเอกเกาหลี ไม่มีใครที่ไม่เคยไปถึงเมืองไทย คือเขาบอกว่าเหมือนเกือบทั้งหมดอ่ะคือเคยมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะก็แต่ถ้าพม่าก็คือ ไม่มีใครที่ แทบจะมาเลยก็ว่าได้อะประมาณนั้นนะคะก็รู้สึกเสียใจนะก็คอมเมนต์ส่วนมากนะคะก็ชื่นชมประเทศไทยกันเนาะว่าไปไกลแล้วแบบเอกลักษณ์ของไทยอะไรยังไงคือตอนนี้มันซอฟต์พาวเวอร์มันดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการท่องเที่ยวคนไทยโปรโมทเก่งแบบอย่างนี้เลยนะดารานักร้องหรืออะไรก็เอาไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้แบบ ทุกคนรู้จักอะถ้าเห็นข้าวเหนียวมะม่วงก็ประเทศไทยเห็นตุ๊กตุ๊กก็เมืองไทยนะวัดอรุณวัดพระแก้วคือทุกคนจะรู้หมดเลยอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้ก็ชื่นชมนะคะหลายๆคอมเมนต์ก็จะเข้ามาชื่นชมเนาะแล้วก็ เขียนถึงความรู้สึกผิดหวังเสียใจแทนประเทศพม่าของตัวเองนะคะ ก็มันน่าอยู่แหละเนาะทั้งที่เราอยู่ใกล้กันขนาดนี้นะคะแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยคือแบบมันห่างกันลิบลับเลย <laughs> มันห่างกันลิบลับเลยนะเหมือนไทยจะขึ้นไปแบบ เกือบสูงสุดในอาเซียนแล้วแหละเนาะแต่พม่านะคะยังอยู่ถ้านับจากข้างล่างมายังอยู่ประมาณอันดับที่3ของอาเซียนมั้งคะฉะนั้นเนาะบางทีนี่ก็แอบคิดเหมือนกันนะ แบบไทยเขาไปแบบนี้เขาโปรโมทการท่องเที่ยวแบบนี้คือเราก็ทำงานสายท่องเที่ยวเนาะเขาทำแบบนี้แล้วทำไม เราไม่เดินตามรอยเขาบ้างเนี่ยคือเขาเดินไปแล้วอะถนนเนี่ยเขาถางแล้วเขาขุดไปแล้วเขาเดินหน้าไปแล้วฉะนั้นมันเป็นถนนแล้วเราก็เดินตามไปก็ได้นี่นะอันนี้คือความคิดเห็นของนี้เองแต่พอมาดูอีกทีอ๋อมันเป็นไปไม่ได้นะประเทศของเราชาติพันธุ์ก็เยอะผู้นำก็เยอะนู่นนี่นั่นก็เยอะอะไรก็เยอะ นะมันก็บางทีก็พูดเยอะไม่ได้นะคะก็อย่างนั้นแหละนะคะอ่ะเราไม่คุยกันเรื่องนี้แล้วเนาะไม่อยากไปเที่ยวฮ่องกงฟรี <laughs> โอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินนิน in Myanmar นินนินเชียงตุงเป็นกำลังใจให้เรานะคะทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆด้วยเนาะอันนี้ก็อยากจะเอามาให้ดูว่า ซอฟต์พาวเวอร์ของ เมืองไทยเนี่ยนะคะตอนนี้แบบดังมากเนาะขนาดคนพม่าเพื่อนของนี้เองนะคะยังให้นี้หาเวลาว่าง เพราะเขาจะจ้างนี้เป็นไกด์เนาะพ่อแม่เขาจะไปด้วยนะจะจ้างให้นี้เป็นไกด์แล้วก็พาไปตามรอยซีรีส์นะคะก็ดีนะคะเพราะว่าคอซีรีส์เกาหลีในประเทศพม่าก็เยอะมากนะคะก็น่าจะไปตามรอยกันเยอะไม่ใช่แค่เฉพาะพม่าหรอกเนาะคอซีรีส์เกาหลีต่างๆทั่วโลกนะคะเขาก็คงอยากจะมาตาม รอยซีรีส์กันนะคะตอนนี้เมืองไทยฮอตฮิตมากเลยเนาะโอเคค่ะก็ นิดแปลภาษาจากพม่าโดยตรงมาเป็นไทยอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็อาจจะมีกึกกึกกักกักอะไรแบบนี้บ้างแบบนี้บ้างก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ